ตอนนี้กำลังพากันไปล่องเรือ ล่องเรือหารักที่หลวงพระบาง
หารักหลวงพระบางนี่ที่รักอยู่นี่
อืม มาแล้วไปซอกหาอันน่ะผู้ที่สองแล้วบ่
ที่สองอีก
ผู้เดียวก็ยังเอาบ่รอด เสาสองแรงสามยังบ่มี
มีปะไอ้ซอยแล้วนะ
จัดให้หนูล่ะ
มีแต่สาม
นาวาลูกเรือ
เดี๋ยวมาเติมน้ำมันเลยที่ขยันมือมา
เออ
กินเหล้าผู้เดียวได้ขึ้นผู้เดียวได้
เออเป็นหมอ
เอาเอาได้แล้วกินเหล้าแล้วขึ้นหน้ามึงคืนได้ขึ้นยัง
นั้นโกนได้ตะโกนนะ
นี่คือข้างในของเรือที่เพิ่นจะพาเที่ยวมื้อนี้ เรือเรือกำปั่น แล้วก็มีคาราโอเกะ เครื่องเสียง
อันดาญาติญาติ
นี่คือ ผู้เท้า อ่าที่เห็นนี่คือผู้นาง
อย่างละกับ
หาเวลา
ผู้นางอ่ะเออนี่คือผู้เท้า ผู้เฒ่าผู้ผู้เฒ่าผู้นาง
ผู้นางนอน
อืม
ผู้นางนอน
นางนอนแล้วก็เท้านอน เออ
นางนอนแต่นั้นอันนี้
พรุ่งนี้
อันอันนั้นมันอันนั้นก็เป็นแม่นไผนอนอ่ะนะ
นี่ใส่
คุณ
ข้าวนอน
อันนั้นนะ
พ่อตานอนเหรอ
พ่อพ่อนอนพ่อนอนนี่เด้นี่
มื้ออื่นพุ่นแหละ
บ่บ่
น่าเออคนใจเยกสูงขึ้น
บ่แม่นนะ
ข้าวนอน
บ่แม่นอันนางอีสาบ่นางอะนาง
เออเมลาเมลาอีสานอน
แม่ปิ้งปลาตามหุ่งเด้อเดี๋ยวไปกินน้ำ
เอออันนั้นเป็นรูปทรงผู้หญิงใช่ไหม
อันน้ำออกวันแห้งละ
อันบ่แม่นอันนั้นนางอีสานอน เออนางอีสา
เมือง
เออ
ข้ามไปเก็บป่าอีกเหรอ
ถ้าไปเก็บป่า
ดูเป็นเท้าดอน
โอ้ยบัตรกูมีเลยบัตรบัตรเบิดอายุ
อันนี้มันจะเอาทำมโน
นั่นเหรอ
ไปเฮ็ดปึ้มดีกว่า
แม่มือดอก
ปึ้มหมามือเดียวกันแล้ว ปึ้มสีฟ้านะคะถึงกว่า โอ้ ปึ้มปึ้มผ่านแดด
เออเพิ่งมาเดี๋ยว
แสนห้าหนึ่งอันนี้ค่าไปสามแสนเบอร์สามแสน
ทำไม
นอนแม่นอนลงแม่
มะม่วงสวยน่าทาน มะม่วงมาเกี้ยง อยู่ในบนเรือเพิ่นเอามาให้กิน ขอบเจอเลยเลย